อันนี้ผมต่อสาย ตัวชุดอิเล็กทรอนิกส์รุ่นเก่านะฮะ รุ่นเก่าเนี่ยเข้ากับตัว หน้าจอ Display Board รุ่นใหม่ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องนะฮะ ให้มันทำงาน ครับ เครื่องทำงานแรกๆเลยเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเลขแปดหมด ก็คือจริงๆมันขึ้นให้ครบตัว segment ของมันทุกตัวเพื่อให้รู้ว่า มันสมบูรณ์ในการ แสดงผลเป็นตัวเลขหนึ่งเลขสองเลขสามถึงเลขเก้าเลขสิบอะไรพวกนี้นะฮะ ตัวนี้ ส่องสว่างมาก พอดีผมไม่มีสายที่มันสองสายคู่จะได้เสียบให้ดูพร้อมกัน ก็เลยดูทีละจอ ตอนนี้หน้าจอพื้น backlight เนี่ยไฟส่องสว่างจะเป็นสีขาว ตัวหนังสือจะเป็นสีดำ ซึ่งจะเหมือนกับตู้น้ำมันตาม ปั๊มน้ำมันเชลเอสโซคันเทคทั่วๆไปเนี่ย มันจะเป็นสีนิยมก็คือเป็นสีแบบนี้นะฮะ สมมุติว่าเราทำงาน อ่าเราสั่งจ่ายน้ำมันแล้วฮะ มันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปตัวเลขก็จะอ่าลองดูฮะ ความสว่างจะดีมากกว่าเดิม จะเห็นได้ง่าย เห็นได้ไกลกว่า เพราะว่ามันจะมีแสงที่อ่าสว่างมากกว่าสี สีเหลืองอมเขียว ตัวเดิมนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ใช้งานกันได้กับตัว เมนบอร์ดเก่า ชุดอิเล็กทรอนิกส์รุ่นเก่านะฮะ ใช้งานได้ ตัวนี้ทดสอบแล้ว เดี๋ยวจะส่งให้กับทางผู้ซื้อผู้ใช้นะครับ